อืม เดี๋ยวมาดูเรื่องเกี่ยวกับการเอาโทรศัพท์นะ ติกนะ โทรศัพท์อยู่ที่ใครอะไรอย่างนี้
แล้วบอกเพื่อนว่าอย่าบอก เออ คือขอโทษนะคือตอนที่คุณอยู่บนเรือเนี่ยตอนที่ตอนที่หลังจากไปไปวนไปหาแล้วเนี่ยนะฮะตอนนั้นเนี่ยช่วยอะไรยังไงกันบ้าง
คืออย่างนี้ครับ
สังเกตได้เลยว่าปอจะแย่งพูดตลอด จะแทรกตลอด หนุ่มเปลี่ยนไป หนุ่มไม่เปลี่ยนค่ะ หนุ่มหนุ่มช่วยตั้งแต่แรก
คุณกลับไปที่ไหน ไปข้างนึงแต่ ช้างมาช้าเขามีหลักฐานหมดนะว่าเขา ยังก็ยังไม่เชื่อเลยมันเกิดเหตุอะไรขึ้น
แหม ไอตอนรูปถ่ายอยู่ไหนวะ อ่ะ
อย่างเงี้ยเขาทำงานอยู่กับคุณ
ทิ้งอยู่บนเรือแล้วก็ช่วงที่เอากลับไปอะไรเงี้ยเอากลับบ้าน
อ่าอ่านี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่าเดี๋ยวไปไล่กันตรงนั้นนะฮะเอาตรงนี้
ไม่มี
ตรงนี้
เปอร์เซ็นต์หรือความรู้สึกว่าอยู่เฉยๆมันวัด แล้วโลกผมเปลี่ยน จากวันนั้นตอนนี้หลับตา ก็เห็นหน้าโมนอนก็นอนไม่หลับ แถมเป็น สังคมถูกตีตาว่าเป็นฆาตกร
แล้วเราทำหรือเปล่าล่ะ
อ่ะโอเคนะฮะ
เรานอนไม่หลับเพราะว่าเราเอามีดปักขาเขาหรือเปล่า
เมื่อสักครู่นี้เราพูดคุยในพื้นที่ของเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับอันนี้ส่งต่อเนื่องมาที่โหนกระแสแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับเมื่อกี้ในสิ่งที่เราพูดคุยกันไปเราพยายามเคลียร์เรื่องราวของประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยมองว่ามีการจ้างแตงโมเนี่ยไป entertain บนเรือนะครับสิ่งที่เราเปิดเผยไปในช่วงที่แล้วนะครับก็คือเรื่องราวของคลิปในการพูดคุยกันเป็นเอ่อขอโทษเป็นไลน์เป็นไลน์ในการคุยกันนะฮะระหว่างทางปอเองคุยกับทางกติเองนะฮะในการชวนกันไปทางติกเองได้มีการพูด
อ่ะ แอดถามหน่อยว่ามาออกรายการโหนกระแสแล้วคนเชื่อว่ามันไปกินข้าวกันอย่างเดียวเพราะอะไร เพราะการที่หนุ่มกรรชัยเอาแชทขึ้นมาเปิดและยืนยันว่าเขาไปกินข้าวกันจริงๆ ถูกไหมคะ โดยที่ยังไม่ได้มีการตรวจสอบ ว่าแชทอันนั้นน่ะ มันลบบางประโยคออกไปก็ได้ ถูกต้องไหมคะ มันยก มันลบข้อความ ที่มันมีการติดต่อกันอย่างอื่นก็ได้ มันเลือกที่จะเอาข้อความที่จะเอามาออกรายการ นั่นคือสิ่งที่อยากจะบอกว่ารายการหนุ่มกรรชัยไม่ได้ช่วยอะไรแตงโมเลย เหมือนช่วยคนบนเรือตั้งแต่แรกในการเอาแชทมาแล้วยืนยันว่ามันแค่ไปกินข้าว ทั้งนั้นที่ยังไม่ได้มีการตรวจสอบเลยด้วยซ้ำไป ไหนจะผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรืออีกนะคะ ไหนจะไอ้ไอ้อูไดบอลที่เอามานั่งเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย กับการนั่งบนเรือ มันคือคนที่มันมาออกตัวช่วยแล้วหนุ่มก็สัมภาษณ์คนพวกนั้นนะคะ แล้วสุดท้ายมันก็คือความเชื่อ โดยที่รายการไม่ได้กรองเลยว่า มันคือผู้เชี่ยวชาญเรือหรือไม่ ถูกไหมคะ นี่ก็เหมือนกันเอาแชทมาเปิด แล้วก็ยืนยันให้เขาว่า อ๋อ มันเป็นการชวนกันไปกินข้าวจริง ๆ นะคะ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าบางครั้งบางทีการชี้นำสังคมเนี่ย มันเกิดจากการไม่ได้กรอง คุณจะเอามาเปิดยังไง แล้วเพื่อที่จะให้คนพวกนี้มานั่งฟอกขาวให้กับตัวเองเหรอคะ ถูกไหม
คุยกับทางคุณแตงโมนะแล้วก็ชวนโมไปโมบอกอยากไปสนุกสนานเลือกวันเองวันที่ยี่สิบสี่จิ้มวันให้เองนะครับหลังจากนั้นก็คือไปลงเรือกันสถานที่แห่งแรกที่ไปคือไปที่ไหนฮะเขายอมรับนะครับว่าเขาไม่ได้ใส่ชูชีพแล้วมีการดื่มจริงๆนะหลังจากนั้นไปไหนกันฮะ
เราหมายถึงว่า กลับจากกลับมาแล้วไปไหนอีก
ไม่ตอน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 นั่งเรือไปเลยเนี่ยไปไหนฮะ
ไปทานอาหารฮะชื่อร้านบ้านตานิด
อืม
ก็ไปถึงร้านอาหารประมาณหกโมงครึ่ง
ครับ
ทานอาหารกันประมาณเกือบสองชั่วโมงครับ
อืม
แล้วก็เดินทางกลับครับ
ครับ คือไปก็ไปหกคน
ครับ
ถูกไหมฮะคือจ๊อบเนี่ยจ๊อบเป็นใคร
ผมเป็น ทางพี่ปอครับมาช่วยทำงาน
อ่าเป็นเป็นเป็นน้องที่เกี่ยวข้องกัน
ทีมงานที่บริษัทครับ
อ่า
แล้วก็เป็นเหมือนน้องที่สนิทกันครับ
ครับผม
คือเวลาไป entertain คุณก็จะไปด้วย
ก็ถ้ามีอะไรพี่ปอชวนผมก็ไป
คือมือชงคือจะชงเหล้าชงชงไวน์รินไวน์ต่างๆนานาประมาณอย่างนั้น
ครับ ครับผม
คุณไปด้วยคุณคือคนที่เขากำลังบอกว่า คุณใส่เสื้อขาดขาดนั่นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอ
คุณคือคนที่สารภาพ อ๋อไม่ใช่ คนคุณคือคนที่ ถูกกันไว้เป็นพยานนะคะ <laughs>
เคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาไล่เหตุการณ์ตรงนี้นะฮะเป็นคุณนะเป็นคุณนะไม่ไม่ใช่คุณเบิร์ดนะ
ได้ได้ได้ครับ ครับผม ไม่ใช่ครับผมครับ
วันนี้ทำไมเราถึงมานั่งคุยกันแค่นี้ทำไมแล้วเบิร์ดไปไหน
คุณเบิร์ดเพิ่ง admit ครับ เอ่อเมื่อคืนคุณเบิร์ดไป
อ่าทุกคนอาจจะต้องพูดเสียงดังสักนิดนึงนะครับ
โอเคค่ะท่านเดินมาถ่ายให้ค่ะลูก
อืม
นอน
ไหมฮะคือจ๊อบเนี่ยจ๊อบเป็นใคร ทานข้าวกันเรียบร้อยนะคุณไปเข้าห้องน้ำกัน
ค่ะ
แล้ว